สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงของชีวิตอยู่ที่ตัวเราเองตอนที่หกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเรามีความคาดหวัง ขอให้มีความคาดหวังลดน้อยลง ถ้าเรามีการคาดหวังอะไรมากๆเกินไป ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังในเรื่องของความรัก เมื่อเรารักใครแล้ว คนนั้นจะต้องรักเราคนเดียว มีความคาดหวังในเรื่องเงินเดือน อยากได้เงินเดือนสูงๆ มีความคาดหวังในเรื่องโชคลาภอยากมีโชคลาภ อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มีความคาดหวังในอนาคต อนาคตของเราจะต้องสวยงาม มีสามีได้พึ่งพา มีภรรยาได้คู่ใจ มีความคาดหวังในเรื่องความร่ำรวย มีฐานะมั่นคงเป็นต้น ถ้าเราคาดหวังอะไรมากเกินไป ก็ต้องพบกับความผิดหวังได้อยู่เสมอ ทำให้เรารู้สึกสลดหดหู่ห่อเหี่ยวใจเมื่อไม่สมปรารถนา ควรตั้งความหวังในสิ่งที่เป็นไปได้ และไม่ยากจนเกินไป ไม่ยากจนเกินความสามารถของเรา หากไม่ได้ดังคาดหวัง เราก็ต้องหัดปรงตกท่องคาถาเอาไว้ ปรงตก ปรงตก ขอเพียงรู้จักปรงตกได้ สารพัดเรื่องในโลกของเราทุกวันนี้ ก็จะไม่มีอะไร มีเรื่องใด คู่ควรให้เราปวดร้าวจิตใจ กลัดกลุ้มได้ ถ้ารู้จักปรงตก คำปรงตก ถ้าพูดภาษาพระก็คือปล่อยวางนั่นเองสวัสดี